มาไม่ซุ่มให้เสียงเลยนะ อาร์ตี้
มีอะไรให้รับใช้เหรอครับนายท่าน
งานง่ายๆนะ ปลุกคนให้ฉันหน่อยสิ แล้วก็อย่าลืมเอาสิ่งนั้นไปด้วยล่ะ
เข้าใจแล้วนะ นี่ นอนเป็นแมวขี้เซาเลยนะ ตื่นได้แล้วมั้งเจ้าเหมียว ในโลกใบนี้ความตายคือจุดสิ้นสุดของทุกสิ่ง แต่มีเพียงสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะสามารถต่อต้านชะตากรรมนี้ไปได้ อเมทิสต์ แร่สีม่วงประกายเรืองรอง ซึ่งถือกำเนิดจากหยดน้ำตาแห่งเทพีแห่งชีวิต ตำนานเล่าขานว่า หากแร่ก้อนนี้ถูกฝังลงในหัวใจของผู้ตาย พร้อมคำภาวนาที่บริสุทธิ์ วิญญาณของผู้นั้นจะถูกชุบชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง